ค่ะสวดมนต์แผ่เมตตา ถ้าหนูอยู่กับพี่บอยเดี๋ยวค่อนข้างที่จะได้สวดทุกวัน <laughs> นะคะ พี่นิ่ม โอ้ยขอบคุณค่ะ กินข้าวที่หนองบัว เอาเพิ่งถึงหนองบัวเหรอ กินเยอะๆนะคะ <laughs> แม่บังออนส่งดาวมาแล้วแม่คือส่งดาวเป็น ถึงหนองบัวลำพูแล้วโอเคค่ะบาสคือส่งรายงานแท้ <laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะพ่อ พี่อาร์ตขับพ่อก็หลับ ไปเลยจะได้ ขับมาต่อ <laughs> โอ้ย เสียเหาะเอาเตพะนะ ใจร้อนเนาะ คิดโทษตลอดเวลา ยอมรับมาตรงๆว่าเธอนอนดมผ้าห่มฉันอยู่ <laughs> ใช่ไหม <laughs> พี่ณัฐพัฒน์ ดาว100ดวง ขอบคุณค่ะ100จังไหน1,000ดวงโอ้ยข่อยก็ได้ น้องแอนตัวหอม จริงไหมคะพี่ลิน พี่ลินเคยมาเจอหนูไหมเนี่ย พี่มดน้อยขอบคุณนะคะ ดาว50ดวง แฟนคลับบ้านในบีส่งกำลังใจให้หนู ขอบคุณค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆเราทำในสิ่งที่ดีและทำต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะแม่นิตยา